ค่ะ วันนี้นะคะ ตอนนี้วิวอยู่กับเครื่องที่เรียกว่าเป็นเครื่องทำเกี๊ยวซ่านะคะ แบบตั้งโต๊ะค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นเครื่องที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นด้วยกันนะคะ โดยที่ความสามารถของตัวนี้เนี่ยมีข้อดียังไงบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะ เหมาะสำหรับร้านค้านะคะ ที่เป็นร้านเกี๊ยวซ่านะคะ ที่เป็นร้านที่โฮมเมดอยากทำเองมีสูตรของตัวเองนะคะ ที่สำคัญคือเน้นความสดใหม่ทุกวันในการทำนะคะ ตัวนี้นะคะตัวสเปคของตัวเครื่องนะคะ เราจะมีทั้งตัวแป้งนะคะ ผสมกับตัวไส้เนี่ยสามารถที่จะทำได้น้ำหนักไม่เกิน สิบแปด กรัมนะคะ แล้วก็เป็นรูปแบบการอของเครื่องแบบกึ่งอัตโนมัติด้วยกันค่ะ เหมาะสำหรับมือใหม่นะคะ ร้านค้าที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ และต้องการความสม่ำเสมอของตัวไส้ ต้องการความสม่ำเสมอของน้ำหนักนะคะ สินค้าที่ได้ออกมาเนี่ยตัว product ที่ได้ออกมานะคะ จะมีรูปทรงที่ค่อนข้างที่จะ มีมาตรฐานนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักที่เท่าๆกันค่ะ เดี๋ยววิวจะเอาให้ดูนะคะ จากที่ปั้นออกมาคร่าวๆนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวไปชมกันดีกว่าค่ะว่าตัวเครื่องนี้นะคะทำงานแบบไหนนะคะ แล้วก็มันง่ายขนาดไหนนะคะ เดี๋ยววิวจะสาธิตให้ดูค่ะ ตอนแรกนะคะ ตัว hopper อันนี้นะคะ เราสามารถใส่ได้ถึง ห้ากิโลด้วยกันค่ะ การใส่ได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ที่สำคัญการใช้งานเนี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ วิธีใช้งานนะคะก็คือว่าเราจะมีแป้งสำเร็จใช่ไหมคะ ลูกค้าสามารถทำแป้งเองได้ด้วยนะคะ ตัดเป็นแผ่นทรงกลมนะคะ ตาม diameter ที่ต้องการนะคะ แล้วเราก็เสียบเข้าไปนะคะ ตรงจุดนี้ค่ะ แล้วเราก็กดปุ่มค่ะ แค่กดปุ่มเท่านั้นค่ะ ออกมาแล้วค่ะ เป็นเกี๊ยวซ่าสุดน่ารักนะคะ ที่มีขนาดเท่ากันนะคะ รอบมุมนี้นะคะ ง่ายมากเลยนะคะ ใครก็สามารถทำได้นะคะ ที่สำคัญก็คือว่าสูตรของเราเนี่ยจะไม่เหมือนกับคนอื่น เพราะเราปั้นเองค่ะ ความเร็วของเครื่องนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าทางลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะป้อนแป้งนะคะ แล้วก็สามารถที่จะกดตัวนี้นะคะ ได้รวดเร็วขนาดไหนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่ชำนาญแล้วนะคะ รับรองเลยว่าสามารถปั้นได้เร็วมากๆ นาทีนึงเนี่ยกดได้ประมาณ ยี่สิบห้า ชิ้นต่อนาทีนะคะ ชั่วโมงละ หนึ่งพันห้าร้อย ลูกเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตทำไปเรื่อยๆก่อน อันนี้นะคะก็ออกมาแล้วนะคะ เป็นเกี๊ยวซ่าที่เรียงสวยงามนะคะ เพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะมีเกี๊ยวซ่าสุดหอมอร่อย แล้วก็มีขนาดรูปทรงที่เท่าๆกันนะคะ อีกทั้งเรายังสามารถควบคุมต้นทุนได้นะคะ โดยที่เราใช้เครื่องตัวนี้ค่ะ ก็ถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมนะคะ มีข้อสงสัยอะไรนะคะ เกี่ยว กับตัวเครื่องนะคะ หรือว่าต้องการที่จะเอ่อ มาทดลองนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อนะคะ ทางที่อยู่นะคะ แล้วก็เว็บไซต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทานเกี๊ยวซ่าก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ